ข้างๆหนู
หนู หนูจะให้ตัวไหนนอนข้างๆหนู
อันนี้
ตัวอะไรไหนเปิดให้ดู เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวมันโดดหนีนะฮึบ
จะคูบไว้เลย
หนูจะเอาไปนอนข้างๆนะ
ใช่
หนูจะเลี้ยงมันนะ
ใช่
เพราะว่าปล่อยมันดีไหม
ไม่เอาอ่ะ
ทำไมอ่ะ ไหนลองยกสูงๆนี่พ่อมองไม่ชัด
นี่
โอ้ยมันเชื่องแล้วมันไม่ไปเลยเนี่ย เนี่ยครับ
เนี่ย
เนี่ยครับ แต่กิ้วจะเอาไปเลี้ยงเอาไปนอนด้วยครับ เนี่ยครับ แต่คิดว่าพ่อน่าจะไม่ให้เอาไปนอนด้วย กีตาร์ครับ กีตาร์ ให้เขียดตะปาดไปนอนด้วยไหมหืม
ปาปาด
เขียดตะปาดให้ไปนอนด้วยไหม
ใช่
ให้นะ เอาดีๆ หนูไม่กลัวมันแล้วนะ
ไม่กลัว
ไม่กลัว แต่กิ้วกลัวไหม
ไม่
จริงนะ
จริง
โอเค
หนูเลี้ยงไม่ได้
อืม จริงเลยให้เลี้ยงน้องก่อนดีกว่าไหม
ไม่
ไม่
หนูจะเลี้ยงมันเองโอ้โห
ไหนมันอยู่ตรงไหน
นี่
เนี่ยนะ เขียดตะปาดใช่ไหม
ใช่
อืม
จะให้มันนอนด้วยเพราะว่าหนูรักหนู
เดี๋ยวหนูรักของหนูนะแล้วน้อง
หนูจะเลี้ยงมันไว้
แล้วน้องรักไหมอ่ะ
หนูไม่ให้นะอ้าว
กีตาร์รักไหมล่ะ
อ้าวอ้าว กระบาดน่ารักมาก
เขียดตะปาดอะไรดูสิ ฟูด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 เขียดตะปาดเขียดตะปาด เฮ้ย เฮ้ย มันหลบกล้อง มันหลบกล้องไปทางไหน โอ้นี่ไงครับ เขียดตะปาดครับ ตังคิวบอกรักมากจะเอาไปนอนด้วย จริงไหม
จริง
โดนแม่ โดนแม่ แม่ไม่ให้นอนด้วยหรอก
ไม่
เฮ้
หนูจะเลี้ยง
ยโอเค